คำคมสร้างแรงบันดาลใจ EP 15 คุณมีโอกาสเป็นหนึ่งในล้านได้ อย่ายอมแพ้ บางครั้งคุณก็ต้องยอมรับว่า คุณไม่สามารถชนะได้ตลอดเวลา อย่าเปรียบเทียบบทที่หนึ่งของตัวเองกับบทที่20ของคนอื่น จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง ความสำเร็จคือ การล้มเหลวและผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า โดยที่ไม่สูญเสียความตั้งใจ จงเติบโตเป็นคนที่ตัวเองอยากเป็น เป็นเวอร์ชั่นที่ตัวเองชอบ เป็นเวอร์ชั่นที่ทำอะไรก็สบายใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่คนอื่นชอบ โตแล้วปฏิเสธอะไรให้เป็น เพราะคุณจะเหนื่อยเกินไปหากปฏิเสธอะไรไม่เป็น โลกจะอยู่ยากทันทีเมื่อเราอ่อนแอ ตัดได้ก็ตัดเถอะ คนที่ไม่จริงใจในชีวิต ปล่อยไม่ใช่ยอมแพ้ แค่ยอมรับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มีสามอย่างที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด วันเวลา ความรู้สึก และใจคน เหมือนยิ่งโตยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว ยิ่งโตยิ่งต้องอยู่คนเดียวให้เก่ง สิ่งที่ต้องมีมากขึ้นตามอายุ คือสติและวุฒิภาวะ อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ให้คำนึงถึงสิ่งที่กำลังทำ การเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ที่ดีที่สุดคือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความหยาบคายคือ การพยายามทำเป็นคนเข้มแข็ง ที่คนอ่อนแอมักจะทำ ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่ค้นพบหนึ่งวิธีที่ใช้การไม่ได้เท่านั้น บอกฉัน ฉันจะลืม สอนฉัน ฉันจะจำ แต่ถ้าให้ฉันทำ ฉันจะเรียนรู้ ไม่มีใครให้กำลังใจคุณได้ดีเท่ากับ คนที่อยู่ในกระจก กำลังใจที่ดีที่สุดต้องมาจากตัวเราเอง เพราะมันสามารถสร้างได้ทันทีและตลอดเวลา ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน